สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี ยามแรงแรงค่ำค่ำ
มาเจ้า
ยามค่ำค่ำ
สบายดี
เออมานั่งลง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่า
เออเอาไหมเอาไหม
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงแม่ว่าจ้า
ว่าวันนี้เป็นวันศีลวันพระนั่นเองเนาะเฮาก็สิเฮ็ดยามออกอีหนูมาอยู่ทั้งพี่อยู่ใกล้หลาย
เลย เอาหน่อยมันบอก นาวคอยกินได้ได้เดี๋ยวต้นน้อย
เฮาก็สิเฮ็ดขันหมากเบง ไว้บูชาฮ้านพระหรือว่าหิ้งพระนั่นเองพี่น้องจ้า
จะมานั่งตรงนี้เด้อ เห็นอยู่บ่มันยัง
ฮัดขันหมากเบง บรรยากาศ มื้อนี้ฝนตกลินพี่น้องเอ้ยหากะหยุด
มาเบิ่งดูว่าสิเฮ็ดอันนั้นให้โตอ๋อ
ฝนตกลินแฉะแฉะ
นี่เด้ของ
อย่าอย่าญาติน้องอย่าญาติน้องเอามาพี่แม่ยืมก่อนบาทนึง
เอาน้องก็
นะแม่สิตัดอันนี้
เอาตาก่อ
ระวังขานะ
น
น้องมะนาวกาเป็นตุ่มเปื่อยเพราะว่าช่วงนี้เป็นยามฝนน่ะ น้องเอ้ย
จนทีเป็นอันนะ ของเราก็เป็นคือยีมะนาว
ในใช้ในมือให้ปลาลุงเบิ่งดู บ่เว้าแล้วเจ้าในแห่งลิ้นแห่งชกกระปก
ก็มีต้องที่หัวเต็มขานี่ฮะ มันเกิด คำเกิด เวเซตลูกหัวใจให้โต
อย่าญาติน้องอย่าญาติน้อง
เอา เอาเอาก่อนเอาตัดก่อนนะ เอาตัดก่อนจีต้องขี
เราก็สิเฮ็ดไปแต่ละลูก
เอา อย่าเพิ่งต้องขีกูตัดอันนี้ก่อนกูตัดอันนี้ก่อน
ตกพอดีเปื้อนฝนกับพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเอาไปเก็บไทย เก็บไทย เก็บ
ใช่สิไปใส่
จู น
จะเอาถ้วยมาใส่หมกหน่อไม้แน่
สิไปสิได้นี่นะ
สิเมื่อ
ไปเอาเลยนะ
เมื่อบูชา แล้วสิแบ่งหมกหน่อไม้ให้
เจ้าน้ำมกนะ
บ่ ห่อมา
หอมาเหรอ
อยากพึ่ง
ห่อมาแต่วัด
มาลูก
อยากพึ่ง
โอ้ยสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้นะ
ให้แม่ตัดก่อน
เปลี่ยนกัน
นี่มันมีซองมกอยู่ในนี่ยันกินบ่เบิด
โอ้ย
แบ่งกันคนละหมก คนละห่อ
ให้เขาตัดก่อนเราต้องเคี้ยวไม่ได้ตัดเลย
แซ่บอยู่บ่ซูซิมก่อน อื้อหือ
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
ทำอะไรอ่ะ
หยิบขันหมักเบง
แซ่บอยู่นะเธอ
แซ่บเหรอ
เพราะว่ามื้อนี้กินเจกบบ่ได้กิน
อืมเพราะว่าวัน
ไม่ได้ฆ่านะเราต้องกินมะ กินหมกหน่อไม้
ว่าได้ว่า วันนี้เป็นวันพระนะคะ
<laughs> กบเอาไว้ก่อนบอกกันจะเฮ็ดให้แม่น่ะปลาได้มันตายเดี๋ยวปลานะเฮ็ดโลด
ห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ
อืมปลานะเฮ็ดได้
ให้อันนั้นให้นางไข่มุกไปสู่นางปอ
เอา
ไปซื้อน้ำเกลือมาล้างอันนี้ให้น้อง
เอาใส่ตู้เย็นเด้อลูกเด้อบ่อนใส่ตู้เย็นเด้อ
ซื้อน้ำ
เป็นจะได้ลูกบาทอันนี้สิได้
แน่เลือดแตกออก
เอ๊ะ
เป็นได้อย่างเลือดแตกนะ
ระวังนะ ระวัง
จักคือจังบ่ได้มีหยังถือ
เด้มันก็ไข้กว่าเก่าอยู่ไข้กว่าบ่ใส่อยู่สิได้ใช้มือนะลูก
ให้ป้าเบิ่งดูในมือนะมันก็แห้งมันบ่เยอะ มันก็บ่มาเหนื่อยมือนะ
เออบ่ต้องบ่ต้องคิดมันดอกมีแต่ทายาเดี๋ยวมันก็แตกเองกินยาแล้วทายาเข้าไป
ให้มันแตกเองเนาะ อ่า มันใกล้แล้วมันเบ่งจนเป็นน้ำเลย
เออมันเบ่งเดี๋ยวมันก็ออกมาคล้ายๆว่าโรคตาอีหยังสักอย่างนี่
มันเป็นตาเนาะ
เป็นตามีหัวมีตา
อืม มันว่ามันว่ามันโล่งได้ทำอิฐนะ
โอ้ เออโรคแล้วมันเป็นบาดน้อยๆหนึ่งเด้
น้ำมันมีน้ำมีหยังปากทาง
เออมันเป็นบาดน้อยๆหนึ่ง
เออแล้วมันก็เกิดขึ้นมาบัด
แล้วมันก็โป่งโป่งเลย
เอาเทปไทย
กูตัด
เมื่อไรเทปไทย
สิมาบูชาและ
เออ
ทำแล้ว
ไป เอาเลยฮะกันยิบ
เอาตัดแล้วก็ต้อง
อีพอเมื่อบูอยู่สวนน้ำ
เอาตัดแล้ว
มาบูชาก่อนทำเลยปะไอเทพปะ
สอง
แล้วครับ ไปก่อน
แล้วก็ปิ้งปลาและตัวมันตายแล้วนะ
เออ
ต้มต้มเอาก็ได้ปลาอัน
อัดตัดเลยเขาโตต้องทีก็จะมา
มันก็ เป็นตาแซ่บอยู่ปลาอะไรมีปลานางไหมคะ
มาลูกมา
แม่แม่ก็
เปลี่ยนกันลูกมาแม่ตัดแล้วก็ยีลาตัด
อ่ะคอหัก
เอา
ฮะ คอหักบ่ คอเป็นหัก
อะ
เอานี่
เอาอันหนึ่งบทไม้ซ้ำ เอา แบบอันนี้แม่
มาตั้งทีอย่าพึ่งตัดก่อน ไปตัดก่อน แม่เป็นสีไฟ
ป้านี่แล้วอะไรแม่ฮุบไปที เอาก็ค่อยเฮ็ดทีละอันจังซี่เลยพี่น้องสี่ด้าน ดาวเฮ็ดหากาบ เฮาสิใส่หอบอันอันนี้สี่อัน
ตัดแล้วก่อนเลยต้องที เราต้องทีตัดแล้วซะก่อน ถ้าเกิดซะก่อนเอาจะเห็นเป็นเนาะ
อาชีพเก่าเนาะตะกี้ยิบขายได้นี่ แต่ข้าวในสวนใบตองหลายๆนะพี่น้องดาวยิบขาย
ตอนไหน
ตอนโตยังน้อย
ตอนห้ายังมง
นี่น้อง แบบนี้ เราก็บอก
ตื่น
มันถ่ายเองมัน กล้องถ่ายเองเรียบร้อยยกมือก็บ่ได้กล้องก็ได้ แล้วเลยพี่น้องคันหมักเบง มีแต่ถาดอกไม้เด็กๆยังไปเก็บดอกไม้ อันนี้เราก็มาเจียนตัดตีนเจียน ใบตองให้มัน ให้มันตั้งได้ น้องใบเตยกับน้องนัดดาแล้วก็น้องมะนาวไปเก็บดอกไม้มาเอะเฮาหยิบสองคู่พี่น้อง คู่หนึ่งดาวสิเอาไปบูอยู่สุให้พ่อใหญ่ทอนเอาไปบูอยู่สวน อีกคู่หนึ่งก็บูอยู่บ้านหลังใหม่ อีกคู่หนึ่งก็ไปบูอยู่บ้านสวนจ้า ถึงเฮาสิบ่ได้อยู่แต่เฮาก็บ่ได้ปะบ่ได้ละ ยังดูแลรักษาทุกๆอย่างไว้เหมือนเดิมคือเก่าคือเดิมจ้า คือไวแต่มาแล้ว เด็กๆมาแล้วคือไวแท้เดี๋ยวว่าปิดเอาเป็นดอก
เอาเป็นดอก
สุรีเอา โอ้ยเลอพระเจ้าก็บ่ด่าหัวเนาะ
พระเจ้าบ่ได้ด่าเล่าแล้วบอกว่าคือเอาหน่อยแถเอาอีกโลดแล้ววะ
ก็ปิดเอาเหรอวะพอจิไปจีกเอา
บ่ฮู้ดอก
นี่พี่น้องงามบ่จ้ามาเอ๊ะบัดนี้
เออ
รีบไปรีเอาของข้าเจ้าขักใช่เนาะ
อืม
มาเลย
อันนี้สองสีสองสีเอา
สุเพิ่น สุเพิ่นเก็บมานะ
เอาเอาแบบนี้
เป็นโทษอะไรแบบนี้นะเขาก็ปิดดิดปิดเอาแนวนี้ลูกนี่ปิดเอาแนวนี้เป็นดอกเป็นดอกแนวนี้ละวะไผสิไปรีของข้าเจ้าแนวนั้นมะนาวก็เก็บน้ำเขาอยู่บ่ลูก
อืม
นี่ล่ะเฮ็ดหยัง
น้ำ น้ำมันดีน้ำมันน้ำ
คือมาซะคือบ่ลิ้นน้ำเอื้อย
อืมลุ่มดินของมัน
ลืมลิ้นกับมัน
เขากลับไปดูใจเพื่อนหนา
นี่เพิ่นเอ้ยน่ะ
เพื่อนเนื้อหนาเขากลับไป
อืมลิ้นน้ำเอื้อยก็เป็นเก่งอหลี
อือ
เก่งหลายเก่งหลายสวยงามนี่
หนักลงค่ะ
นี่พี่น้องหลังจากที่เอาดอกไม้เอแล้วก็สิประมาณนี้สวยงามบ่จ้านี่แม่ค้าหยิบขันหมักเบงขายแม่ค้าเก่าเลยนี่พี่น้อง
เจ้าสีขายบ่
บ่ว่าแต่กี้เขาหยิบขายนี่ใส่ดอกไม้ขาวๆแบบนี้ก็สิงามจังสิประมาณนี้แหละพี่น้องพร้อมค่ะพร้อมบูชาเด็กๆกำลังเออีกคู่หนึ่งเดี๋ยวเราก็สิเอาให้พ่อใหญ่ทอนเมื่อบูอยู่บ้านสวนหนึ่งคู่งามหลายจอมมันได้สะ
อืม
เอามาใส่
เดี๋ยวหา
ดอกไม้ขาวๆเขากับใบตองเขียวๆจังซี่ใบตองสดๆพี่น้องทุกๆวันศีลหรือว่าทุกๆวันพระเนาะเฮากะจะเฮ็ดจะหยิบขันหมักเบงเปลี่ยนทุกๆวันพระหรือว่าทุกๆวันศีลนั่นเอง เอาให้พ่อใหญ่ทอนพ่อใหญ่ทอนมาส่องเบิ่งงัวแล้วก็ให้เราเอามือบูเลยพี่น้อง ทอนพ่อใหญ่ทอน ฝนตกเบิดมือเบิดเว้นยังบ่แล้วอยู่ยาย ลำบากใจแห้งบ่ ที่ล้นโลเรียบร้อย สองคู่แล้วแล้ว โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดาวก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ดาวเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าโอ้ยแบบ บ๊ายบายพี่น้อง